ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บ novel นะครับ ตอนพิเศษการหนีเที่ยวของริมุรุ part ที่ หก เหล่านักเรียนที่ถูกลาพาและเทียนำมาทิ้งเอาไว้ยังเกาะร้างต่างก็มีปฏิกิริยาต่างๆเหล่านักเรียนส่วนใหญ่ก็หมดความหวังริมุรุก็เดาว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนกและเพราะว่าคนที่พวกเขาเคยพึ่งพาอาจารย์ของพวกเขาก็ไม่มีโอกาสในการชนะตัวของเทียและฟุตแมนเลยอย่างไรก็ตามนักเรียนส่วนหนึ่งก็ได้ริเริ่มรวบรวมของเพื่อยืนยันว่าพวกเขามีของประเภทใดเหลืออยู่บ้างยิ่งไปกว่านั้นก็ดูเหมือนว่า เหล่าอาจารย์ที่ไม่ได้เข้าต่อสู้กับลาพาร์ก็ไม่ลืมหน้าที่การงานของตนเองและในตอนนั้นจึงได้มีอาจารย์ผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่าเงื่อนไขของผู้ที่มีเสถียรภาพเราไม่สามารถยืนยันผลที่ตามมาของการต่อสู้หรือว่าร่องรอยของการสะกดคำสาปเอาไว้พวกเขาก็อาจจะตื่นขึ้นหลังจากการพักผ่อนทั้งวัน อาจารย์หมอที่เป็นหญิงสวยงามผมสีน้ำเงินเธอก็ยังดูสงบมากและกระทำการโดยไม่มีการละลืมงานของเธอและเธอก็ได้วางอาจารย์ทั้งสี่คนที่เคยพ่ายแพ้ต่อลาพาร์และเธอก็ได้นำชุดปฐมพยาบาลของเธอออกมาและเธอเองก็ยังนำผ้าห่มออกมาจากคลังมิติเก็บของของเธออีกด้วยและระมัดระวังเรื่องสุขาอนามัยด้วยเป็นไปตามคาดอาจารย์ของสถาบันการศึกษาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เทมเพส อย่างไรก็ตามแม้ว่าสัมภาระของเหล่าผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องบินจะได้รับการตรวจสอบเมื่อพวกเขากำลังจะขึ้นเครื่องบิน แต่เมื่อสัมภาระของพวกเขาอยู่ในคลังมิติส่วนตัวมันก็จะไม่เป็นอะไรและตามจริงแล้วการตรวจสอบมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก หรือว่ามากกว่านั้นสถานะปัจจุบันของผู้ตรวจการเขาก็จะเงียบไปเว้นแต่ว่ามันจะมีคนถืออาวุธอย่างชัดเจนเหตุผลอยู่เบื้องหลังนั้นมันก็เรียบง่ายคนที่แข็งแกร่งจริงๆก็จะแข็งแกร่งด้วยมือเปล่าเช่นกันริมุรุก็ได้ตัดสินใจว่ามันก็คงจะไม่คุ้มที่จะยุ่งเกี่ยวกับอาวุธมากมายขนาดนั้นการตรวจสอบความเป็นเจ้าของมันก็มีไว้เพื่อใบหน้าเท่านั้นสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือการแพร่งพรายข้อมูลที่ห้ามใช้ทักษะเวทมนต์ภายในเครื่องบินและเพื่อการนั้นริมุรุจึงได้สร้างระบบตรวจสอบการใช้เวทมนต์หรือว่าทักษะอื่นๆในสถานที่ได้อย่างสมบูรณ์เช่นตัวขัดขวางเวทมนต์ก็กำลังทำการวิจัยอยู่ในจักรวรรดิ ได้ทำการลดขนาดอุปกรณ์ลงและติดตั้งเอาไว้ในทุกส่วนของเครื่องบินและด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครสามารถใช้เวทมนต์ในเครื่องบินได้แม้ว่าจะเป็นความจริงเช่นนั้นที่สำหรับคนอย่างริมุรุที่สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องใช้การไล่เวทมนต์ก็ดูเหมือนว่ามันจะใช้ไม่ได้ผลสำหรับตัวริมุรุ อย่างไรก็ตามจอมเวททั่วไปที่ลดขนาดลงก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นว่ามันเป็นอุปกรณ์ทดสอบที่มีประโยชน์มากมันสามารถตรวจจับการบิดเบียนในอากาศได้ อันเนื่องมาจากแรงสั่นสะเทือนของพลังเวทมนต์ไม่เพียงแต่สามารถตรวจจับการใช้เวทมนต์ตามปกติได้เท่านั้นแต่ก็ยังสามารถตรวจจับเมื่อได้ใช้เวทมนต์มิติหรือว่าการเดินทางเชิงพื้นที่เวทมนต์ถ่ายโอนและมันก็มีประโยชน์มากกว่าวัตถุประสงค์ดั้งเดิมที่ได้คิดค้นขึ้นมา ด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปได้ที่จะจับกุมผู้ที่กระทำการต้องห้ามภายในเครื่องบินได้ในทันทีในระหว่างนั้นตัวริมุรุก็ได้สะกดรอยตามไปยังที่นั่นทันทีและด้วยสาเหตุนั้นอาจารย์พยาบาลผมสีเงินที่แสนสวยจึงสามารถ ใช้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับงานของเธอด้วยเวทมนต์มิติของเธอเองดูเหมือนว่าเธอจะมีเต็นท์ธรรมดาธรรมดาอยู่กับตัวเธอด้วยซึ่งเธอก็ได้เริ่มต้นกางเต็นท์ในทันทีแล้วก็มีนักเรียนสองสามคนที่ช่วยเธอกางเต็นท์และค่อนข้างที่จะใหญ่ภายในเวลาอันสั้นอาจจะกล่าวได้ว่าพวกเขาก็มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่นี่ ถ้าจะให้บอกเพิ่มเติมด้วยว่าณเวลานี้คะแนนของพยาบาลแพทย์ก็ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วยี่สิบคะแนนและของผู้ช่วยของเธอด้วยเห็นได้ชัดว่าการให้ความช่วยเหลือมันก็มีประสิทธิภาพในการให้คะแนนมากกว่าการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ การกระทำเช่นนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็มีความสำคัญเพียงใดมากกว่าที่จะแสดงการต่อสู้ด้วยตัวเองแต่ใครจะรู้ว่าจะมีกี่คนที่ได้รู้เรื่องนี้ เท่าที่ริมุรุสามารถพูดได้ก็มีเพียงแค่นักเรียนที่ช่วยอาจารย์กางเต็นท์เท่านั้นที่รู้ แม้ว่าการเอาชีวิตรอดของพวกเขามันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแต่ริมุรุก็สนใจอย่างมากว่านักเรียนจะทำอย่างไรโดยที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ เหล่าแพทย์ก็ไม่ใช่คนเดียวที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วแม้แต่อาจารย์วิจัยที่เป็นสมาชิกของห้องปฏิบัติการวิจัยก็ยังจงรักภักดีต่อหน้าที่ของพวกเขาดูเหมือนว่าอันที่จริงแล้วจะเกี่ยวข้องกับ เอ็น เอ็น ยู สถาบันการศึกษาของจักรวรรดิฝั่งตะวันออก และอาจารย์คนนั้นจึงได้พูดว่าดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้น่าจะมีพายุเวทมนต์ที่มีความหนาแน่นสูงที่ปกคลุมทั้งเกาะอยู่หากว่าพายุมันได้พัดพาไปด้วยพลังเวทมนต์อันแข็งแกร่งจากรอบเกาะเราก็น่าจะติดต่อกันได้ชั่วคราวอาจารย์คนนั้นก็ยังคงสามารถสงบสติอารมณ์ของเขาได้และเริ่มอธิบายสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในขณะนั้นริมุรุก็ได้เห็นนักเรียนสองสามคนที่มีน้ำตาไหลออกมาเพราะว่าพวกเขาก็ได้หมดความหวังไปแล้วเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พวกเขาก็ตัดสินใจว่าถ้าหากพวกลาพาสไปแล้วก็จะสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้แม้ว่าริมุรุจะรู้สึกสงสารนักเรียนเหล่านี้แต่นี่มันก็คือการทดสอบเช่นกันริมุรุก็ต้องการจะให้พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่นอกนั้นอาจารย์ท่านนี้เขาก็ยังกำลังวางแผนการที่จะทำให้นักเรียนตระหนักถึง สถานการณ์โดยที่เขาพยายามที่จะระบุความร้ายแรงของมันหรือไม่เป็นไปได้ไหมที่คนเราจะสงบสติอารมณ์ได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ตื่นตระหนกโดยที่รู้ว่าไม่น่าจะได้รับความช่วยเหลือในขณะที่ริมุรุไม่แน่ใจว่าเขามุ่งเป้าหมายไปที่ใดหรือเปล่าแม้ว่ามันจะมีนักเรียนที่ดูเศร้าใจ แต่ก็ไม่มีนักเรียนคนใดที่แสดงท่าทางเป็นเผด็จการออกมา นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีดูเหมือนว่าส่วนของนักเรียนก็จะมีทักษะในการคิดแผนการหลังจากที่ได้ฟังคำอธิบายของอาจารย์ผู้ฝึกสอนนั้น ในตอนนั้นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจึงได้พูดว่า พูดอีกอย่างก็คือเราก็แค่ต้องหาจุดที่พายุเวทมนต์มันอ่อนลงที่สุดบนเกาะนี้ ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนที่ไม่ใช่ทีมสื่อสารก็จะพยายามทำให้การติดต่อเป็นไปได้ถูกต้องไหม เด็กนักเรียนคนนั้นก็มีชื่อว่าโรซาลีที่เคยเข้ามาต่อว่าริมุรุบนเครื่องบินก่อนหน้านี้ เธอก็เป็นนักเรียนของ เอ็น เอ็น ยู เธอได้ถามคำถามกับอาจารย์ในฐานะเป็นตัวแทนของนักเรียนคนอื่นๆ และอาจารย์ก็ได้ทำท่าครุ่นคิดโดยที่ไม่ตอบอะไร และต่อมาอาจารย์จึงได้พูดว่า อืม จะเป็นไปได้หรือไม่ อาจารย์ก็ไม่สามารถพูดได้อย่างแน่นอน แต่นั่นก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราก็มีอยู่บนโต๊ะตอนนี้ หากว่าพวกเราต้องรอให้สถานการณ์ที่การเชื่อมต่อของพวกเรากับโลกภายนอกมันถูกตัดขาด พวกเราเองก็มีทางเลือกแค่สองทางเท่านั้น จะปฏิบัติตามคำกล่าวของกลุ่มโจรสลัดคิดเซอร์คัส ความโลภละครศาสตร์ หรือว่าจะต่อต้านมัน แค่คิดแบบนี้มันก็มีการเพิ่มตัวเลือกเข้าไป ซึ่งขอความช่วยเหลือภายในหนึ่งสัปดาห์ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ตัวพวกเธอก็จะต้องเชื่อในการตัดสินใจของพวกเธอเอง อาจารย์คนนั้นเขาได้พูดจบอย่างไม่แยแส แทนที่จะบอกคำตอบกับนักเรียน เขาก็อาจจะต้อง มอบการตัดสินใจในสิ่งนี้ให้เป็นเจตจำนงเสรีของนักเรียนเอง อาจารย์ผู้สอนท่านนี้ก็มีความกล้าพอที่จะทำอย่างนั้นได้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เหนือสิ่งอื่นใด อาจารย์ผู้ฝึกสอนของสถาบันการศึกษาของอินกาเซียได้พูดขึ้นมาว่า ตัวข้าเองก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของสร้อยข้อมืออันนี้ ดูเหมือนว่าจะมีไอเทมที่สร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีทางเวทมนต์ระดับสูง นอกจากนี้ก็ยังมีคุณสมบัติที่ช่วยให้พวกเราสามารถสื่อสารระหว่างตัวพวกเราเอง และดูสถิติคะแนนของพวกเราได้ โครงสร้างของมันก็คล้ายกับพวกปรสิตอย่างมาก ดังนั้นมันจึงยากมากที่จะเอามันออกไป อาจารย์ท่านนั้นจึงได้ประกาศผลการวิเคราะห์กำไลสร้อยข้อมือที่ลาพัสให้พวกเขาเอาไว้ ดูเหมือนว่าอาจารย์ท่านนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นผู้ที่มีทักษะ ในขณะที่เขาได้สังเกตเห็นฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ภายในได้ด้วย ฟังก์ชันการสื่อสารนี้ก็อยู่ในสร้อยข้อมือที่ทำให้สามารถสื่อสารระหว่างผู้คนหกคนได้ และอาจารย์ท่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีหากว่าเขาสามารถค้นพบสิ่งเหล่านั้นได้ พวกเขาก็จะรู้ทันทีเมื่อใช้งานจริง และในระหว่างนั้นจึงได้มีนักเรียนคนหนึ่งพูดว่าอาจารย์ครับหมายความว่ายังไง มันทำได้ยากครับ นักเรียนคนหนึ่งจึงได้เป็นตัวแทนถามขึ้นมาอย่างนั้น เนื่องจากอาจารย์คนนี้ก็มีฝีมือมากพอที่จะสังเกตเห็นฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ จึงไม่แปลกที่เขาจะสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้เช่นกัน เขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนแก่ตัวเล็กๆ แต่หรือเขาก็คิดว่าจะไม่ดูถูกตัวเขาก็แล้วกัน มันก็เป็นความจริงที่มีผู้คนที่มีรูปลักษณะภายนอกที่สามารถหลอกลวงคนได้ และต่อมาอาจารย์ท่านนั้นจึงได้พูดอีกว่านั่นก็เป็นคำถามที่ดี เมื่อสวมใส่สร้อยข้อมืออันนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นปรสิตให้กับ host ในกรณีนี้ เราเป็นเจ้าของและสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ ส่วนของสร้อยข้อมือของสร้อยข้อมืออันนี้น่ะมีเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้น รูปร่างที่แท้จริงของมันก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ทั่วทั้งร่างกายของพวกเราเลย ราวกับว่ามันเป็นตาข่ายเส้นประสาท และมันก็คงจะเป็นเรื่องยากมากที่จะทำลายสิ่งนี้ แม้กระทั่งสำหรับอุปกรณ์รักษาล่าสุดของสถาบัน ท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าพวกเจ้าจะตัดมันออก มันก็ยังคงงอกขึ้นมาใหม่ จากรากของมันทั่วร่างกายของเจ้าอยู่ดี อาจารย์ท่านนั้นจึงได้เริ่มอธิบายอย่างมีความสุขด้วยเหตุผลบางอย่าง และเขาก็พูดถูก ในการที่จะถอดสร้อยข้อมือออกก็จำเป็นจะต้องป้อนรหัสปลดล็อกเพื่อที่จะปลดมันออก และต่อมานักเรียนจึงได้ถามอีกว่า และอาจารย์ผลกระทบต่อร่างกายล่ะ พอนักเรียนได้ถามมาเช่นนั้น อาจารย์ท่านนั้นจึงได้ตอบว่าไม่มีนะ นี่นะในแง่หนึ่งดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเวทมนต์เนื่องจากได้ใช้พลังมานาจากสภาพแวดล้อมจึงไม่ส่งผลกระทบต่อ host จนถึงจุดที่มีฟังก์ชันในตัว ซึ่งมันก็ได้แจ้งให้สมาชิกที่ลงทะเบียน รายอื่นๆทราบหากว่าสมาชิกคนใดคนหนึ่งตกอยู่ในอันตราย ดังที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วเกี่ยวกับฟังก์ชันการสื่อสาร พวกเธอก็สามารถใช้มันได้เฉพาะกับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้น และเงื่อนไขของพวกมันก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน สีแดงก็หมายถึงสภาวะวิตกกังวล สีเหลืองก็อาจจะเป็นอันตราย และสีน้ำเงินมันก็จะอยู่ในสภาวะปกติ จุดประสงค์ดั้งเดิมน่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างพันธมิตรด้วยกัน กลุ่มโจรสลัดก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้อธิบายอะไรนอกจากตัวเลขมาก่อน ดังนั้นบางทีเขาก็อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของมัน หรือว่าบางที อาจารย์วัยชราอ้วนท้วมคนนี้ก็ได้ตื่นเต้นในขณะที่เขาได้เริ่มอธิบายต่อไป ดูเหมือนว่าเขาจะถอดรหัสให้อยู่ในระดับอันตราย อย่างไรก็ตามก็ดูเหมือนว่านักเรียนจะไม่สนใจเรื่องนี้มากนัก และสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าว่าอยู่ในห้าคนที่ผูกมิตรกันไว้ พวกเขาก็สามารถสื่อสารกันผ่าน การส่งความคิดหากันได้ ข้อมูลนั้นก็ค่อยๆซึมซับเข้าหานักเรียน และสถานที่มันก็ได้เงียบลงอีกครั้ง และขณะนี้ริมุรุเองก็สวมใส่สร้อยข้อมืออยู่เหมือนกัน และมันก็จะแปลกมากถ้าริมุรุเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สวมใส่สร้อยข้อมือ นอกจากนี้มันก็ยังรู้สึกว่ามันจะสะดวกมากเมื่อใส่มันเข้าไป และมันก็ง่ายสำหรับริมุรุที่จะลบมันออกไป แต่ตอนนี้ริมุรุก็คิดว่าจะปล่อยโปรเซสนี้เอาไว้ก่อนในตอนนี้ แล้วนักเรียนทุกคนก็รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องขอบคุณความสามารถที่คาดไม่ถึงของอาจารย์ผู้สอน ที่ทำให้นักเรียนมีสมาธิในการคิดคำนวณวางแผนการว่าจะทำอย่างไรต่อไปนี้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไปตั้งแต่ที่ลาพาได้จากไปแล้ว ในการฟื้นคืนความสงบในช่วงเวลาสั้นๆนี้ นักเรียนเหล่านี้ก็ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มคนที่ฉลาดอยู่ในตนเอง อาจารย์ผู้สอนก็ได้เปลี่ยนสายตา และอาจารย์ผู้สูงอายุจึงได้เดินออกมา แล้วเขาก็พูดว่า เอาล่ะทุกคน ข้ามีชื่อว่า วิลเลียมโลอาร์ตแห่งสถาบันการศึกษาอินกาเซียและตัวข้าเองก็ต้องการที่จะเอาชนะสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้กับทุกคนเมื่อเขาได้ทำการแนะนำตัวกับนักเรียนเสร็จสิ้นแล้วเขาจึงได้เริ่มพูดคุยกับนักเรียนอย่างใจเย็นก่อนเที่ยงพอดีเลยในช่วงเวลาที่ใครๆก็รู้สึกหิวมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหากว่าพวกเขาก็คร่ำครวญอยู่ที่นี่อยู่ทั้งวันดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องออกไปทำอะไรบางอย่างเมื่อพวกเขาเห็นล่วงหน้าแล้วอาจารย์ผู้อาวุโสที่สุดที่อยู่ที่นี่ซึ่งเป็นอดีตขุนนางและอาจารย์ผู้ฝึกสอนเวทมนต์ของอาณาจักรอินกาเซีย จึงได้เริ่มอธิบายถึงสถานการณ์ให้กับทุกคนได้ฟัง เอาล่ะทุกคนก็คงจะเข้าใจคำอธิบายนี้แล้วแต่สรุปสั้นๆนะเราก็มีสามทางเลือกลำดับแรกเราสามารถอยู่ที่นี่และรอความช่วยเหลือทุกคนก็รู้ว่า สายการบินเทมเพสก็เป็นบริษัทของเจ้ามารผู้ยิ่งใหญ่ฝ่าบาทริมุรุไม่มีทางที่คนอย่างเขาจะให้อภัยคนที่ลงมือทำเช่นนี้และตัวข้าเองก็คิดว่ามันก็จะเป็นไปได้มากที่เขาจะสามารถหาสถานที่แห่งนี้ได้ก่อนที่กลุ่มโจรสลัดคิดเซอร์คัสจะกลับมา และประการที่สองเราก็สามารถมุ่งหน้าไปยังรอบเกาะและขอความช่วยเหลือได้ด้วยตนเองและสิ่งนี้ มีความเสี่ยงเช่นกัน มันมีความเสี่ยงมากเลยล่ะเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเลือกที่หนึ่งและเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าการสื่อสารทางเวทมนต์มันก็จะประสบความสำเร็จเพียงใด เว้นแต่ว่าเราจะไปถึงที่นั่นได้ถึงอย่างนั้น มันก็คุ้มค่าที่จะลองทำกับนักเรียนที่น่าภาคภูมิใจของสถาบัน เกี่ยวกับข้อที่สามตัวฉันเองก็ไม่สามารถแนะนำสิ่งนี้ได้จริงๆและนั่นก็เป็นเพราะว่ามันได้เกี่ยวข้องกับการเชื่อฟังกลุ่มโจรสลัดคิดเซอร์คัส พวกความโลภละครศาสตร์และพวกเจ้าก็จะกลายเป็นลูกน้องของพวกเขากล่าวอีกในหนึ่งก็คือการออกไปจากพายุมานาเวทมนต์ด้วยเรือเหาะของพวกเขาและขอความช่วยเหลือเมื่อยามที่โจรสลัดพวกนั้นมันเผลอและมันก็จำเป็นที่ต้องทำให้พวกเขาเชื่อใจพวกนายให้มากพอสำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าพวกนายก็ต้องพิสูจน์ความแข็งแกร่งของพวกนายด้วยก็หลังจากที่อาจารย์ได้ปรึกษากับอาจารย์ท่านอื่นๆแล้วมันก็สรุปได้ว่าทั้งสามทางเลือกนี้มันก็มีโอกาสสูงที่จะได้ทำงานดังนั้นอาจารย์จึงได้อยากได้ยินความคิดเห็นของพวกเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ พอนี้ชนะในเราก็คิดในใจว่าอืมอืมผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้พูดออกมาตามที่ฉันต้องการเลยพูดตามตรงมันไม่มีอะไรที่น่าเศร้าไปกว่า การมีส่วนร่วมในเกมแม้ว่าตัวฉันจะประสบปัญหาในการตั้งค่าตัวเลขและมันก็มีความกังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหากว่านักเรียนไม่ได้แยแสเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้และรอความช่วยเหลืออย่างเดียวถ้าหากว่ามันเกิดกรณีเช่นนั้นขึ้นจริงๆฉันก็คิดอย่างจริงจังเลยว่าจะให้พวกลาพาสบังคับนักเรียนเหล่านี้ทำงานอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม แน่นอนว่าพวกเขาก็จะไม่ทำฐานที่มั่นเพราะว่ามันเป็นเกาะที่ยังไม่ได้สำรวจเสร็จสิ้นดังนั้น ฉันจึงคิดที่จะสร้างรีสอร์ทอยู่ที่นี่เพื่อสุขภาพ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่น่าสนใจและทำให้มันเป็น เกาะแห่งการพักผ่อนอย่างสบายใจขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง มันอาจจะเป็นการพักผ่อนสำหรับพวกเราเหล่าผู้บริหาร แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องสยองขวัญเลยก็ได้ ในขณะที่ริมุรุคิดที่จะเข้าร่วมการฝึกอบรมใหม่อีกครั้ง เนื่องจากเขาก็ได้รู้สึกเบื่อหน่ายกับการลงทุน ความมั่งคั่ง และเวลาของเขาที่อยู่ในเขาวงกตแม้ว่ามันอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องได้รับเมล็ดพันธุ์กึ่งจอมมารมาเป็นพวกหรือว่าตกลงกับอสูรที่มีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารเฮโดเกฟฟินก็อาศัยอยู่ในหนองน้ำที่ผุพังฝั่งตะวันออก แมงป่องทะเลทรายก็อาศัยอยู่ในทะเลทรายอันร้อนระอุฝั่งตะวันตก เสือพิษก็อาศัยอยู่ในป่าแห่งผีทางทิศใต้ พญาน้ำแข็งก็อาศัยอยู่ในบริเวณอ่าวน้ำแข็งทางทิศเหนือ และสุดท้ายจ่าฝูงยักษ์ใหญ่ ช้างเผือกที่เป็นราชาของเกาะนี้ก็อาศัยอยู่ณจุดศูนย์กลางของเกาะ ริมุรุได้ทิ้งหน้าที่การเจรจาเอาไว้ให้กับลาพาสโดยที่เขาก็ไม่ได้แสดงความเคารพต่อผู้ปกครองของเกาะโดยเด็ดขาด แม้ว่าริมุรุจะกังวลแต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความแข็งแกร่ง แม้ว่าเมล็ดพันธุ์ของอสูรจะมีเล็กน้อย และมันก็จะแข็งแกร่งพอๆกับพวกอดีตจอมมารคาเลออนหรือว่าเฟ แต่มันก็เป็นเพียงแค่การใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณของพวกมัน มันก็จะไม่มีปัญหาในการสั่งการลูกน้อง ในด้วยเหตุนี้เอง หากว่ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าไปเจรจา มันก็จะไม่มีสงครามเกิดขึ้น มันก็คงจะดีถ้าพวกเราสามารถทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยั่งยืนออกไปได้ ถ้าหากอสูรเหล่านี้ต่อต้าน มันก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องค้นหาเกาะแห่งใหม่ และต่อมาริมุรุจึงได้ตัดสินใจที่จะหยุดคิดเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน และเหล่านักเรียนจึงได้มารวมตัวกันเป็นกลุ่มประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่เขารู้จักกัน และเริ่มพูดคุยกันเอง เหล่านักเรียนก็กำลังคิดกันว่าควรจะทำอะไร อะไรมันจะมีโอกาสได้ทำงานที่สูงที่สุด ในบรรดาทั้งหมดนั้นจูเลียสจึงได้พูดออกมาว่า อืม น่าหัวเราะแฮะ ปาดวิลเลียมก็ชราภาพเช่นกันใช่ไหม คาดหวังให้จอมมารผู้ยิ่งใหญ่มาช่วย การแสดงท่าทางอับอายเช่นนี้นะ เป็นการไม่เคารพต่อผู้กล้ามาซาโยคิ ที่เชื่อเอลลิกพี่ชายของฉันมากเกินไป นอกจากนั้นก็ยังมีการดูถูกพวกเราเหล่าเชื้อพระวงศ์อีกด้วย มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะสามารถมองข้ามไปได้ในฐานะผู้สืบทอด โดยชอบธรรมของอาณาจักรอินกาเซียในฐานะองค์ชายลำดับที่สอง ข้าจะใช้เส้นทางที่ต่างออกไปจากพวกเจ้าสักพัก จูเลียสผู้เย่อหยิ่งผู้หยิ่งผยองคนนั้นก็ได้พูดด้วยสีหน้าที่โกรธจัด และริมุรุก็คิดว่า เออเอออ่า เมื่อคิดดูแล้วราชอาณาจักรอินกาเซียก็ตกอยู่ในสภาวะวิกฤตระดับชาติใช่ไหม ท่ามกลางมหาสงคราม ผู้คนจากราชวงศ์และอัศวินบางส่วนได้ออกอาละวาด แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนที่เกลียดชังตัวฉัน แต่พวกเขาก็เป็นครอบครัวของจูเลียส และฉันก็เดาว่ามันก็ช่วยไม่ได้ ที่จูเลียสจะมองฉันในแง่ไม่ดี ในขณะนั้น ขณะแก้ปัญหามาซายุคิก็ได้ช่วยเจ้าชายเอลลิก จากการถูกประหารชีวิต ดังนั้นก็ดูเหมือนว่าตำแหน่งของเขาที่อยู่ในอินกาเซียก็จะได้รับการแก้ไข แม้ว่าตัวฉันจะคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแน่วแน่ที่จะเริ่มต้น แต่ว่าตอนนี้เขาก็คงได้รับปฏิบัติเหมือนกับว่าเป็นพระเจ้าอยู่ที่นั่น ฉันจำได้ว่ามาซาโยคิร้องไห้และกล่าวหาว่าฉันเป็นผู้นำทั้งหมด เมื่อได้เจอกับเขาครั้งล่าสุด แต่ฉันก็ได้เพิกเฉยโดยคิดว่า คำพูดร้องเรียนเหล่านั้นก็ควรจะไปพูดกับคุณชิเอลโดยตรง โอ้ ดูเหมือนว่ากลุ่มของจูเลียก็เริ่มเคลื่อนไหวในขณะที่ริมุรุกำลังนึกถึงมาซาโยคิ ในตอนนั้นจูเลียจึงได้พูดอีกว่า ตัวฉันอาจจะต้อนรับผู้คนที่ต้องการที่จะเข้าไปยังข้างหน้าภายใต้ฉัน และฉันก็สาบานด้วยชื่อของฉันจูเลียส ฉันจะรับประกันความปลอดภัยของทุกคน คำพูดวลีเด็ดมาจากใบหน้าที่สวยงามและด้วยเหตุนี้เหล่านักเรียนหญิงสองสามคนจึงได้ลุกขึ้นยืนและตามจูเลียสไป ที่ประหลาดใจก็คือมันมีอาจารย์บางคนที่ติดตามจูเลียสไปด้วย แน่นอนว่าเจ้านายของยูจินลานหรือว่าผู้สอนอะไรบางอย่างก็ตามเขาไปด้วย แต่ก็มีอาจารย์อีกคนที่มาจากสถาบันการศึกษาอินกาเซียที่ติดตามเขาไปอีกด้วย ดูจากรูปลักษณะแล้วผู้ชายคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประเภทการต่อสู้ แต่เขาก็ไม่ได้ท้าทายกับลาพาร์ตมาครั้งก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นหนึ่งในอาจารย์ที่เน่าเฟะอย่างที่ยูจิรัสเป็น หรือว่าอาจจะมีบุคลิกที่ระมัดระวังมากเกินไป และในระหว่างนั้นจึงได้มีนักเรียนคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า รอก่อนอย่าทำอะไรเห็นแก่ตัวแม้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ พวกเราก็ควรจะต้องร่วมมือกันและออกจากเกาะนี้ใช่ไหม ลูกครึ่งมนุษย์ผมสีแดงที่เปรียบเสมือนกับผู้เชี่ยวชาญด้านคุณธรรม ริมุรุก็คิดว่าเด็กนักเรียนคนนั้นเขาพูดถูก แต่ริมุรุก็สงสัยว่าทำไม อาจารย์วิลเลียมจึงได้เสนอสามทางเลือกในสถานการณ์เช่นนี้ มันจริงอยู่ที่เขาอยากให้ลูกศิษย์ของเขาคิดเอาเอง แต่ก็จะทำให้พวกเขาตื่นตระหนกอย่างไร้จุดหมาย แม้ว่าการฝึกตามปกติในที่นี้มันจะเป็นการให้อาจารย์ คิดแผนการและทำให้นักเรียนรวมกลุ่มกัน การกระทำเช่นนั้น มันบ่งบอกถึงอะไรแม้ว่าฉันจะคาดหวังตัวเลือกที่สามแล้ว แต่ฉันก็ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์คนนั้นถึงได้แนะนำตัวเลือกนี้ขึ้นมา อาจารย์วิลเลียมคนนี้เขาก็ดูเข้มงวดและฉลาดมาก แต่เขาก็อาจจะมีแผนการอะไรบางอย่าง แต่ถ้าสถานการณ์กรณีที่มันเลวร้ายที่สุดมันก็คือนักเรียนตกอยู่ในความตื่นตระหนก และแยกย้ายออกจากกันไป หากว่าสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้อง ระงับบททดสอบในครั้งนี้ และนั่นก็เป็นเพราะว่าฉันต้องการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ยิ่งไปกว่านั้นฉันก็วางแผนการที่จะเปิดเผยตนเอง เพื่อให้ฉันลงโทษพวกเขาด้วยการบังคับ ในสถานการณ์นั้นก็อย่างที่พวกเขาจะรู้ว่าฉันก็อยู่ที่นี่ การวิ่งไล่จับก็จะจบลงด้วย และฉันก็ต้องนำสถานการณ์อย่างเหมาะสม เพื่อให้ไม่ให้เกิดสถานการณ์นั้นขึ้นมา ลาพาเทียและก็ฉัน ในขณะที่ปกป้องนักเรียนจากเงามืดเราก็จะต้องดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยเหตุนี้จึงแทบไม่อยู่ในขอบเขตที่อนุญาต ของเราสำหรับพวกเขาที่จะย้ายในสามกลุ่ม ทุกอย่างมันก็เป็นไปโดยไม่ต้องบอกว่ามันจะเหมาะสมสำหรับพวกเขา ที่จะเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกันแต่นั่นก็เป็นจากมุมมองของการจัดการ สำหรับนักเรียนในสถานการณ์ที่รุนแรงและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีชีวิตอยู่ เมื่อริมุรุได้พิจารณาถึงประเด็นนั้นด้วยเขาจึงตัดสินใจไม่ถูกว่าการกระทำของจูเลียสนั้นมันผิด ท้ายที่สุดแล้ววิธีการที่เร็วที่สุดในการจัดตั้งกลุ่มในสถานการณ์ที่สุดโต่งเช่นนี้สำหรับจูเลียสก็คือการให้นักเรียนมาอยู่ภายใต้พวกเขา เป็นที่แน่นอนว่าโดยการปฏิบัติตามกฎที่จูเลียสได้ตัดสินใจ ลำดับและสายการบังคับบัญชาก็ยังคงอยู่ต่อไป และต่อมาจูเลียสจึงได้พูดอีกว่าอืมช่างเป็นสุนัขที่โง่เขลาตัวฉันน่ะไม่ใช่แค่จูเลียสในสถานการณ์เช่นนี้แต่ข้าก็เป็นองค์ชายอันดับที่สองของอาณาจักรอินกาเซียในตำแหน่งที่เป็นผู้นำผู้อื่นได้ชัดเจน หรือว่าจะเป็นจะต้องมีผู้นำเพื่อให้นักเรียน รวมกลุ่มกันได้ไม่เพียงแค่ทำตามคำแนะนำที่โง่เขลาของเจ้า ดูเหมือนว่าเขาจะมีคติบางอย่างเมื่อเขาได้พูดคำนั้นออกมาก่อนหน้านี้กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ขุนนางชั้นสูงที่เย่อหยิ่ง และระหว่างนั้นเด็กนักเรียนที่มีชื่อว่าคามาจึงได้พูดว่าอย่างไรก็ตามหากว่าพวกเราต้องตัดสินใจที่จะเรียกผู้นำเราก็ควรจะเคารพความคิดเห็นของทุกคน เด็กคนนั้นก็ยังพูดไม่จบและมีอีกคนหนึ่งพูดว่าเดี๋ยวก่อนคามามีประเด็นที่จูเลียสกำลังจะพูดอยู่และนี่มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาสบายๆฟังความคิดเห็นของทุกคน เด็กนักเรียนที่พูดขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็คือแม็กนัทที่เข้ามาจีบริมุรุตอนที่อยู่เครื่องบิน พอได้ยินแม็กนัทเพราะเช่นนั้นอีกคนก็พูดว่าแม็กนัทเหรออย่างไรก็ตามเราก็ไม่สามารถยอมรับการตัดสินใจของเขาได้ พอแม็กนัทได้ยินเช่นนั้นเขาจึงได้พูดว่าอย่างที่ฉันได้พูดเอาไว้เพียงแค่รอสักครู่เราก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยรู้ไหม เราต้องเตรียมอาหารและน้ำเองตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์แม้ว่าคนที่สามารถใช้เวทมนต์มิติเก็บของได้ก็สามารถแอบเก็บอาหารเอาไว้ได้ทุกคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างดีใช่ไหม เรากำลังจะนำไปเสนอและไม่ได้เตรียมอะไรเอาไว้สำหรับกิจกรรมนอกหลักสูตรเลย พอได้ยินแม็กนัทเพราะฉะนั้นนักเรียนก่อนหน้านี้จึงได้พูดว่านั่นคือเขาก็พูดอะไรไม่ออกและแม็กนัทจึงได้พูดต่อก่อนอื่นเราก็มาดูกันว่าเขาจะจัดการกับทุกคนอย่างไรก่อนที่จะตัดสินใจตกลงไหมมันก็เป็นความจริงที่เราต้องการผู้นำและอีกคนก็พูดว่าถูกต้องแล้วล่ะฉันเข้าใจ มันน่าแปลกมากที่แม็กนัทสามารถเกลี้ยกล่อมเหล่านักเรียนได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ชายเจ้าชู้แต่เขาก็ยังหัวดีอีกด้วยในการทำงานที่ดีเช่นกัน นอกจากนี้ริมุรุก็ไม่ได้พลาดที่จะได้ยินแมกนัสได้พึมพำออกมาว่าอย่างน้อยในตอนนี้ เหมือนกับคนอื่นๆ ในตอนแรกเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนใจดีกับทุกคน ในตอนแรกเขาก็อาจจะมีใบหน้าที่ต่างออกไปจากเดิมริมุรุก็ได้พยุงตัวขึ้นไปโดยที่คิดว่ามันจะดีกว่าที่จะไม่ไปละเลยการเฝ้าระวัง ในขณะที่คามาและแมกนัสได้เกลี้ยกล่อมคนอื่นๆเหล่านักเรียนคนอื่นๆก็ไม่บ่นเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะคิดอะไรอยู่ในใจ แต่พวกเขาก็ตกลงว่าจะเก็บเรื่องนี้กันเอาไว้ก่อน นับว่าโชคดีมากที่ไม่มีคนงี่เง่าคนไหนที่ทำตามใจชอบ แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญของแต่ละสถาบันได้เห็นด้วย กับเรื่องนี้เหล่านักเรียนทุกคนเองก็อยู่ภายใต้การปกครองของจูเลียสในตอนนี้ ในเช่นนี้การใช้ชีวิตร่วมกันของกลุ่มนักเรียนที่มีจูเลียสเป็นหัวหน้ากลุ่มก็ได้เริ่มต้นขึ้น ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า